สวัสดีวันหิมะตกค่ะวันนี้นะคะ ติดลบ4องศานะคะ ที่ประเทศฟินแลนด์นะคะ ติดลบ4องศาหิมะตกหนักมากนะคะวันนี้นะคะ หลังจากที่หิมะละลายไปหลายอาทิตย์แล้วนะคะ พอหิมะละลายนะคะ บางวันมันอุ่นก็หิมะละลายแต่วันนี้ติดลบก็หิมะตกเหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เดินถ่ายคลิปหิมะตกมาหลายวันแล้ววันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีนะคะ ติดลบ4องศาไม่หนาวเลยนะคะไม่หนาวเลยนะคะ ก็จะพามาเดินชมวิวนะคะ ถ่ายคลิปหิมะตกเหมือนเดิมค่ะท่านผู้ชม อากาศสดชื่นมากไม่หนาวเลยนะคะ แต่ว่าไม่มีแดดค่ะวันนี้ไม่มีแดดนะ อากาศดีมากค่ะ พาเดินเล่นแป๊บหนึ่งนะคะ อากาศดีมากค่ะ หิมะตกนะคะ ไม่หนาวนะคะ ทุกคนก็จะถามว่าหนาวหรือเปล่าเนี่ย หนาวไหมหนาวไหมติดลบหนาวไหมหิมะตกหนาวไหมไม่หนาวเลยค่ะท่านผู้ชมไม่หนาวนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าโกหกโหติดลบขนาดนี้ไม่หนาวได้ไงไม่หนาวจริงๆค่ะ เพราะว่าใส่เสื้อหลายชั้นนั่นเองนะคะ เห็นไหมใส่เสื้อกางเกง รองเท้ากางเกงก็มีขนอยู่ข้างในนะ เสื้อก็3ชั้นนะคะ เสื้อ3ชั้นนะ เสื้อก็มีขนอยู่ข้างในนะคะ ไม่หนาวเลยนะคะ อากาศดีมาก อากาศสดชื่นเหมาะกับการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอมาก <laughs> อากาศดีมากเลยค่ะ พาเดินเล่นนะคะ หิมะตกโปรยปรายนะคะ หิมะตกดีกว่าฝนตกตรงไหนรู้เปล่า ดีตรงที่ว่ามันไม่เปียก <laughs> มันไม่เปียกแต่ว่าเวลาหิมะตกหนาๆเราก็ต้องงานงอกนะคะ งานงอก ต้องกวาดหิมะออกจากหน้าบ้านออกจากบันไดนะคะ ถ้าไม่กวาดเราก็เดินออกไม่ได้นะคะ มันจะถมบ้านเรามิดเลยนะคะ ถ้ามันตกเยอะๆ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง กวาดหิมะออกนะคะ ถ้ามันตกหนาๆแล้วก็ หิมะที่ขาวแบบนี้นะคะ ก็อันตรายนะคะ เพราะว่าบางครั้งหิมะข้างล่างมันละลายกลายเป็นน้ำแข็งนะ หิมะข้างล่างมันละลายกลายเป็นน้ำแข็งแล้วทีนี้ หิมะข้างบนมันตกใส่ใช่ไหมคะ มันตกใส่แล้วทีนี้ เราเดินเราไม่รู้ว่าข้างล่างมันลื่นไง เดินไปแล้วเราก็ลื่นล้มนะคะ ลื่นล้มหัวฟาดนะ <laughs> โชคดีล้มไม่แรงก็อาจจะไม่เจ็บตัว แต่ถ้าโชคร้ายนะคะ ลื่นล้มไปฟาดกับขอบปูนหรือขอบไม้อะไรสักอย่างหนึ่งโห อันตรายมากๆเลยนะคะ เวลาจะเดินก็ต้องระวังนะคะ รองเท้าก็ต้องใส่รองเท้าที่อะไรคะ ที่ข้างล่างรองเท้านะคะ ข้างล่างรองเท้า ส้นรองเท้ามันจะมีตัวเกาะอยู่ ถ้ารองเท้าพื้นเรียบๆมันก็จะลื่นนะแนะนำให้ใส่รองเท้าที่มีตัวเกาะหิมะนะ ถ้ารองเท้าไม่มีก็ไปซื้อตัวพลาสติกใส่ก็ได้รองเท้าที่มันเอาไว้กันลื่นเนาะหิมะก็หนามาก พาเดินเล่นนะ ไม่หนาวนะคะ ไม่หนาวนะ ไม่หนาวเด้อค่ะ ถ้าหนาวข่อยคือสิมาย่างเล่นได้ปานนี้เนาะค่ะเนาะบ่หนาวนะจ๊ะ คนเพชรบูรณ์มีผู้ใดอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์แน่บ่ค่ะ มาจากเพชรบูรณ์นะคะ คนศรีเทพเมืองมรดกโลกนะคะ ใครมีใครมาจากเพชรบูรณ์มั่งคะที่มาอยู่ประเทศฟินแลนด์นะ ก็มาเดินเล่นชิวๆนะคะ อากาศดีมากค่ะ ไม่หนาวนะคะ ไม่หนาวค่ะ ไม่หนาวจริงๆค่ะ ถ้าคุณใส่เสื้อผ้าหนาๆนะคะ ไม่หนาวแน่นอนค่ะ เดินเล่นชิวๆนะคะ ออกกำลังกายสดชื่นมากๆเนี่ยเดินไม่ดีมันก็จะลื่น หิมะมันยุบ ให้ดูรอบๆนะคะ หิมะขาวโพลนนะคะ ไม่มีแดดเลยค่ะวันนี้